สวัสดีครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่นะครับหุ้นส่วนออนไลน์นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับใน EP ที่ 8 นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับแล้วก็เรื่องของสิทธิของบรรดาเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลครับในเรื่องของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับเราก็จะพูดถึง1นะครับเรื่องของรายการที่จดทะเบียนครับ2ผลของการจดทะเบียน3การเลิกห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนนะครับและ4ครับเรื่องของการควบห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเข้าด้วยกันครับส่วนในเรื่องของสิทธิของเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นนะครับเราจะพูดอยู่ใน2หัวข้อครับนั่นก็คือสิทธิของเจ้าหนี้ห้างหุ้นส่วนต่อผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับแล้วก็สิทธิของเจ้าหนี้ส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนครับ เรื่องแรกครับนั่นก็คือเรื่องของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญครับนะอันดับแรกนะครับก็ต้องมาดูว่ารายการที่กฎหมายบังคับว่าให้ต้องจดทะเบียนมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้กำหนดไว้ในมาตรา 1064 ครับรายการแรกนั่นก็คือนะครับชื่อของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับจะต้องนะมีคำว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Register Ordinary Partnership นะครับดังนั้นถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องมีคำว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องมี Register Ordinary Partnership ครับ อันที่2ครับที่เป็นรายการที่ต้องจดทะเบียนนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนครับซึ่งวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนตรงนี้ถือเป็นข้อสำคัญนะครับในการจดทะเบียนเพราะจะเป็นสิ่งที่สามารถใช้บอกขอบเขตขอบอำนาจนะของห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นๆว่าสามารถกระทำการใดได้บ้างนะครับรวมไปถึงนะฮะเป็นการจำกัดขอบอำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการเองด้วยนะครับว่าจะต้องทำอยู่ภายใต้ขอบวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนนั่นเองนะครับ ถ้าทำนอกเหนือจากขอบวัตถุประสงค์ที่กำหนดเอาไว้นะครับกิจการเหล่านั้นก็จะไม่ผูกพันห้างหุ้นส่วนครับตรงนี้เป็นไปตามแนวคำพิพากษาฎีกาที่ 41/2509 ครับ รายการที่3ครับรายการของที่ตั้งสำนักงานใหญ่และบรรดาสาขาทั้งปวงของห้างหุ้นส่วนครับตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะฮะถึงสถานที่ตั้งซึ่งจะส่งผลต่อเรื่องของการกำหนดภูมิลำเนาของนิติบุคคลนั้นนะครับซึ่งนะฮะโดยปกติแล้วเราก็จะถือตามที่ตั้งสำนักงานใหญ่ครับโดยนะฮะตอนที่จดทะเบียนเนี่ยจะต้องจดแจ้งทั้งหมดเลยนะครับว่าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับสาขามีทั้งหมด4กี่สาขาและอยู่ที่ใดบ้างนะครับรายการที่4ครับชื่อและที่สำนักกับทั้งอาชีวะของหุ้นส่วนทุกคนครับรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่แสดงให้เห็นว่านะครับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นประกอบไปด้วยหุ้นส่วนใดบ้างนะครับซึ่งจะทำให้ บุคคลทั่วๆไปเนี่ยเขาสามารถรับรู้ได้ว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนี้ประกอบไปด้วยหุ้นส่วนกี่คน และมีใครบ้างที่เป็นหุ้นส่วนนะครับและในเรื่องนี้นะครับจะส่งผลสำคัญในเรื่องของการเรียกประโยชน์ต่างๆจากบุคคลภายนอกให้รับผิดได้นะครับในอนาคตด้วย รายการที่5ครับชื่อของหุ้นส่วนผู้จัดการครับในกรณีนี้นะครับหากได้มีการตกลงกันไว้นะครับว่าจะมีการแต่งตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับก็ต้องนะจดทะเบียนแจ้งไว้ด้วยนะครับว่าใครเป็นผู้มีอำนาจในการดำเนินการแทนห้างนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีการตกลงกันไว้นะครับก็จะถือว่านะครับหลักการเดิมก็คือบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนนั้นถือเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการครับแล้วนะฮะจะทำให้บุคคลเขาทราบนะฮะโดยทั่วไปเลยครับว่าในห้างหุ้นส่วนนี้นะครับมีใครบ้างเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนห้างครับดังนั้นข้อนี้ก็ถือเป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งครับ รายการที่6ครับข้อจำกัดอำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการครับในกรณีที่ถ้ามีนะครับเรื่องของการจำกัดอำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับก็ต้องจดทะเบียนเอาไว้ด้วยนะครับจะทำให้บุคคลทั่วไปทราบได้ว่าหุ้นส่วนผู้จัดการคนหนึ่งๆนั้นนะครับสามารถดำเนินกิจการได้อย่างไรบ้างนะครับมีขอบอำนาจของตัวเองอย่างไรนะครับซึ่งก็อาจจะลงเอาไว้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับในเรื่องของการลงนามเพื่อผูกพันห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับอาจจะกำหนดไว้ว่าจะต้องลงนามพร้อมกับการประทับตานะครับกำหนดไว้เช่นนี้ก็ถือเป็นการจำกัดอำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการคนนั้นด้วยนะครับถ้านะฮะได้ทำลงไปนะครับมีการตกลงไว้แบบนี้ก็ต้องนำความนั้นไปจดทะเบียนด้วยถ้าไม่จดทะเบียนนะครับ ข้อความเหล่านั้นนะฮะก็อาจจะกล่าวอ้างต่อบุคคลภายนอกไม่ได้นะครับและถ้าจดทะเบียนไว้แล้วนะครับก็สามารถยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกว่ากิจการนั้นๆนะครับหากทำไปโดยที่ไม่มีขอบอำนาจหรือไม่เป็นไปตามขอบอำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับกิจการเหล่านั้นก็จะไม่ผูกพันห้างหุ้นส่วนครับรายการที่7ครับตราซึ่งใช้เป็นสำคัญนะครับตรงนี้เป็นตราที่ใช้สำหรับห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่กำหนดให้มีการใช้ตราประทับนะครับเช่นเรื่องของการลงนามเพื่อผูกพันห้างหุ้นส่วนนะครับแล้วกำหนดว่าต้องลงนามพร้อมกับประทับตาดังนั้นก็จะต้องจดแจ้งไว้ให้ชัดเจนว่านะครับจดทะเบียนให้ชัดเจนว่า ตราของห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับนะซึ่งนะฮะในทางปฏิบัติส่วนใหญ่ก็นิยมกำหนดให้มีตรานะครับเพื่อนำไว้ใช้ประกอบร่วมกับการลงนามของหุ้นส่วนผู้จัดการครับ8ครับเป็นรายการอื่นๆครับที่ตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นเห็นสมควรว่าจะต้องจดแจ้งให้กับประชาชนทราบนะครับหากเห็นสมควรว่ามีข้อความอะไรบางอย่างที่ประชาชนควรรับรู้นะครับอันนี้ก็สามารถจดทะเบียนไว้เพื่อให้ประชาชนรับทราบได้ครับยกตัวอย่างเช่น จะแจ้งเพื่อให้ประชาชนเขารับทราบว่าห้างหุ้นส่วนนี้มีตราอยู่ทั้งหมด4ตรานะ และตรานี้สามารถใช้ได้ทั้ง4ตราอย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งนะฮะหากรายการเหล่านี้ได้จดทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็สามารถนะมีการจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมในภายหลังได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจดแล้วจดเลยแก้ไขไม่ได้นะครับยังคงสามารถแก้ไขได้ครับตามมาตรา 1016 ครับซึ่งนะฮะจะต้องมีการจดทะเบียนแก้ไขนะฮะถึงจะสามารถกล่าวอ้างต่อบุคคลภายนอกได้หากเปลี่ยนแปลงแล้วยังไม่มีการจดทะเบียนนะครับก็ไม่สามารถแสวงหาประโยชน์จากข้อความที่ยังไม่จดทะเบียนต่อบุคคลภายนอกได้ครับ คราวนี้มาดูผลของการจดทะเบียนนะครับเมื่อห้างหุ้นส่วนสามัญได้มีการจดทะเบียนนะครับแล้วเรียบร้อยนะครับห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นก็จะมีสถานะเป็นนิติบุคคลนะครับและโดยปกติเราจะเรียกเขาว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลครับซึ่งนะก็จะมีผลผูกพันบุคคลภายนอกนะครับในบรรดาข้อความต่างๆที่ได้จดทะเบียนไว้ว่าทุกคนนั้นได้รับทราบแล้วนะฮะว่า ขอวัตถุประสงค์ของห้างมีอย่างไรมีใครเป็นหุ้นส่วนมีใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการบ้างนะครับเพราะได้มีการจดทะเบียนแล้วนั่นเองครับ ผลอันที่2ก็คือในเรื่องของการออกลาออกของหุ้นส่วนผู้จัดการครับตรงนี้กฎหมายได้มีการบัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่าในกรณีที่จะมีการนะครับเปลี่ยนแปลงตัวหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับหุ้นส่วนผู้จัดการคนนั้นนะฮะเมื่อได้แต่งตั้งเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการแล้วก็สามารถที่จะลาออกจากการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการได้นะครับโดยนะครับกำหนดวิธีการเอาไว้ในมาตรา 1064/1 ถึง 1064/2 ครับ กระบวนการก็คือนะครับหากมีหุ้นส่วนผู้จัดการหลายคนนะฮะถ้ามีหุ้นส่วนผู้จัดการหลายคนให้หุ้นส่วนผู้จัดการซึ่งประสงค์จะลาออกนั้นนะครับส่งหนังสือไปยังหุ้นส่วนผู้จัดการคนอื่นๆที่เหลือครับและให้มีผลเป็นการลาออกเมื่อหนังสือนั้นไปถึงหุ้นส่วนผู้จัดการที่เหลือนั้นแล้วนะครับ2ครับในกรณีที่มีหุ้นส่วนผู้จัดการเพียงคนเดียวครับในกรณีเช่นนี้นะครับก็จะต้องแจ้งนะครับไปยังหุ้นส่วนนะฮะที่เหลือนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการลาออกของจากการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับและก็ให้มีผลเมื่อหนังสือลาออกนั้นส่งไปยังหุ้นส่วนคนนั้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้มีการรับแจ้งไปแล้วว่ามีการลาออกในกรณีเช่นนี้นะครับเพราะว่ามีหุ้นส่วนผู้จัดการเพียงคนเดียวนะครับหุ้นส่วนที่ได้รับแจ้งนั้นก็จะต้องมีการประชุมเพื่อตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการขึ้นมาแทนครับ ในกรณีหุ้นส่วนนะครับ ซึ่งออกจากการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการไปตรงนี้เป็นการออกจากการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับไม่ได้ออกจากห้างหุ้นส่วนนะครับตรงนี้นะครับหุ้นส่วนผู้จัดการซึ่งออกไปนั้นนะครับก็สามารถไปแจ้งให้นายทะเบียนนั้นทราบไว้ก็ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะก็จะมีการรับรู้ในทางทะเบียนไปนะครับและสุดท้ายครับห้างหุ้นส่วนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวหุ้นส่วนผู้จัดการนั้นนะครับก็จะต้องไปจดทะเบียนแก้ไขเปลี่ยนแปลงภายใน14วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเองครับในเรื่องนี้เนื่องจากว่าเขายังคงมีสถานะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญอยู่เหมือนเดิมครับดังนั้นก็จะต้องไปนำเรื่องหลักการของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนมาใช้บังคับด้วยนะครับเพราะเป็นเรื่องของความตกลงระหว่างกันระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับดังนั้นก็เอาเรื่องของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ต้องจดทะเบียนเนี่ยที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะครับมาใช้ด้วยตามปกตินะครับทีนี้ปัญหาในเรื่องอีกอันหนึ่งที่ต้องมาพิจารณานั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนกับบุคคลภายนอกครับ ตามมาตรา 1065 ครับกำหนดไว้ว่าหุ้นส่วนจะถือเอาประโยชน์แก่บุคคลภายนอกในบรรดาสิทธิอันห้างจดทะเบียนได้มาแม้ในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตนครับสังเกตว่าหลักการตามมาตรา 1065 ตรงนี้นะครับจะเป็นหลักการที่แตกต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนนะครับ เพราะห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนนั้นหุ้นส่วนจะอ้างประโยชน์จากบุคคลภายนอกในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อตัวเองไม่ได้ แต่ในกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลสามารถเอาประโยชน์จากบุคคลภายนอกในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตัวเองได้ครับเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับเนื่องจากได้มีการจดทะเบียนไว้แล้วนะครับว่าใครบ้างที่เป็นหุ้นส่วนนะครับดังนั้นบุคคลทั่วไปบุคคลภายนอกย่อมรับรู้ได้ว่าใครเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเนื่องจากว่ามันจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับการเรียกประโยชน์อย่างใดๆจึงจะต้องทำในนามของนิติบุคคลครับดังนั้นต้องผ่านในนามห้างหุ้นส่วนครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเองครับในเรื่องนี้เนื่องจากว่าเขายังคงมีสถานะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญอยู่เหมือนเดิมครับดังนั้นก็จะต้องไปนำเรื่องหลักการของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนมาใช้บังคับด้วยนะครับเพราะเป็นเรื่องของความตกลงระหว่างกันระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับดังนั้นก็เอาเรื่องของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ต้องจดทะเบียนเนี่ยที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะครับมาใช้ด้วยตามปกตินะครับทีนี้ปัญหาในเรื่องอีกอันหนึ่งที่ต้องมาพิจารณานั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนกับบุคคลภายนอกครับ ตามมาตรา 1065 ครับกำหนดไว้ว่าหุ้นส่วนจะถือเอาประโยชน์แก่บุคคลภายนอกในบรรดาสิทธิอันห้างจดทะเบียนได้มาแม้ในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตนครับสังเกตว่าหลักการตามมาตรา 1065 ตรงนี้นะครับจะเป็นหลักการที่แตกต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนนะครับ เพราะห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนนั้นหุ้นส่วนจะอ้างประโยชน์จากบุคคลภายนอกในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อตัวเองไม่ได้ แต่ในกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลสามารถเอาประโยชน์จากบุคคลภายนอกในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตัวเองได้ครับเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับเนื่องจากได้มีการจดทะเบียนไว้แล้วนะครับว่าใครบ้างที่เป็นหุ้นส่วนนะครับดังนั้นบุคคลทั่วไปบุคคลภายนอกย่อมรับรู้ได้ว่าใครเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเนื่องจากว่ามันจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับการเรียกประโยชน์อย่างใดๆจึงจะต้องทำในนามของนิติบุคคลครับดังนั้นก็จะต้องดำเนินการผ่านหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างครับในการเรียกประโยชน์เพื่อประโยชน์ของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นเองครับตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นจะไปเรียกจากบุคคลภายนอกโดยตรงไม่ได้นะครับต้องผ่านในนามห้างหุ้นส่วนครับ อีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของการห้ามค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนครับในกรณีเช่นนี้นะครับก็ยังคงห้ามบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นนะครับประกอบกิจการค้าแข่งกับห้างหุ้นส่วนนะครับก็คล้ายกับกรณีที่ไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับยังคงห้ามเช่นเดียวกันครับมีหลักการในการพิจารณานะครับ ตรงนี้ก็คือ1นะฮะในการห้ามนั้นนะครับเป็นการห้ามทั้งหุ้นส่วนธรรมดาและหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับห้ามทุกคนนะฮะห้ามค้าแข่งกับห้างนะครับและนะครับห้าม ไปเป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนอื่นๆด้วยนะครับคือพอไปเป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดในห้างอื่นๆอาจจะต้องไปรับผิดต่อห้างอื่นด้วยนะครับก็จะกระทบต่อความรับผิดของห้างปัจจุบันที่ตัวเองเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วยนะครับดังนั้นในข้อนี้ก็จะห้ามไว้นะครับและก็นะครับในเรื่องอื่นๆนั้นใช้หลักการเดียวกันกับ 1038 นะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการกำหนดข้อยกเว้นเอาไว้นะครับตามมาตรา 1066 วรรค 2 ครับในเรื่องของข้อห้ามค้าแข่งกับห้างนะครับกำหนดไว้ว่านะครับข้อห้ามเช่นว่ามานี้นะครับท่านว่าจะไม่พึงใช้ได้ถ้าหากผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งหลายได้รู้อยู่แล้วในเวลาเมื่อจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนั้นว่าผู้เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งได้ทำกิจการหรือเข้าเป็นหุ้นส่วนอยู่ในห้างหุ้นส่วนอื่นอันมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันและในสัญญาเข้าหุ้นส่วนที่ทำไว้ต่อกันนั้นก็ไม่ได้บังคับให้ถอนตัวออกการในการพิจารณาในเรื่องนี้นะครับก็ต้องไปดูว่านะครับบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นได้รู้หรือไม่ก่อนจดทะเบียนว่าเขาประกอบกิจการเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับ2ครับได้มีการให้ความยินยอมนะครับในการประกอบกิจการค้าแข่งหรือไม่นะครับดูตัวอย่างครับนายมะม่วงนะครับเห็นว่านายมะพร้าวประกอบกิจการค้าขายอาหารป่าได้รุ่งเรืองนะครับจึงชักชวนให้มาลงทุนประกอบกิจการร่วมกันและจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลครับโดยนายมะพร้าวก็ยังคงประกอบกิจการอาหารป่าของตนอยู่อย่างดังเดิมครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่ามะพร้าวก็ประกอบกิจการของตัวเองนะครับในขณะเดียวกันห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นก็เกิดขึ้นแล้วนะครับกรณีเช่นนี้นะครับก็ถือว่านายมะม่วงนั้นรู้อยู่แล้วว่านายมะพร้าวประกอบกิจการอันมีสภาพอย่างเดียวกันกับของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล นายมะพร้าวจึงสามารถประกอบกิจการค้าขายอาหารป่าของตนต่อไปได้ครับเข้าข้อยกเว้นประกอบกิจการค้าแข่งกับห้างนะครับดังนั้น สามารถทำได้ครับเพราะเป็นการทำมาก่อนแล้วนะครับตรงนี้นะครับเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 1066 วรรค 2 ครับ มาดูข้อสังเกตนิดนึงนะครับในเรื่องของการค้าแข่งกับห้างนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับก็จะคล้ายคลึงกันกับกรณีตามมาตรา 1038 นะฮะสำหรับกรณีห้ามค้าแข่งของห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดานะครับแต่ว่านะฮะเราจะแยกเป็น2กรณีนะครับกรณีที่1ครับสิทธิของห้างหุ้นส่วนนะครับ เมื่อมีการค้าแข่งกับห้างแล้วนะครับห้างหุ้นส่วนนะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในกรณีเช่นนี้นะครับห้างหุ้นส่วนสามารถเรียกกำไรหรือจะเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับโดยสามารถเรียกได้ภายในกำหนด1ปีนับแต่วันที่มีการฝ่าฝืนครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนว่าบุคคลที่สามารถเรียกได้นั้นไม่ใช่ตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับเป็นตัวห้างหุ้นส่วนที่จะสามารถเรียกประโยชน์ได้ครับและจำกัดนะครับเอาไว้ว่าจะต้องเรียกภายใน1ปีนับแต่วันที่ฝ่าฝืนครับ ส่วนสิทธิของตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นนะครับ ในกรณีของการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับ ผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นนะครับทำได้เพียงแค่มีสิทธิ์ในการร้องขอให้เลิกห้างหุ้นส่วนตามมาตรา 1057 นะครับหรือร้องขอให้จำกัดตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นไปตามมาตรา 1058 ครับเป็นเรื่องของการขอให้ศาลสั่งเลิกหรือกำจัดตัวผู้เป็นหุ้นส่วนออกไปครับดังนั้นในกรณีเช่นนี้สิทธิ์ในการเรียกกำไรหรือค่าสินไหมทดแทนเป็นของห้างหุ้นส่วนครับแต่ตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นยังมีสิทธิ์นะฮะที่จะสามารถร้องขอให้เลิกห้างหรือกำจัดตัวผู้เป็นหุ้นส่วนออกไปได้ครับ ผลการจดทะเบียนนะจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอันที่6ครับเรื่องของความรับผิดของบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนซึ่งออกไปแล้วครับตรงนี้กำหนดไว้ในมาตรา 1068 ครับซึ่งก็จะคล้ายคลึงกันกับกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนนะครับ 1051 นะครับก็คือเมื่อออกไปแล้วนะครับยังคงต้องรับผิดในหนี้ที่ตนได้ร่วมกันก่อนะฮะก่อนที่จะออกห้างหุ้นส่วนไปนะครับส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเองออกจากการเป็นหุ้นส่วนไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอีกนะครับส่วนหนี้นะครับที่จะต้องร่วมรับผิดนั้นจะต้องเป็นหนี้ที่อยู่ภายใต้ขอบวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนครับดังนั้นเราไม่ได้พิจารณาตามนะครับธรรมดาทางการค้านะครับธรรมดาทางการค้านะครับเราบอกไปแล้วว่าค่อนข้างกว้างนะครับแต่ในเคสของกรณีที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วจะต้องดูภายใต้ขอบวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนครับถ้าอยู่นอกขอบวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วน หุ้นส่วนที่ออกไปแล้วไม่ต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับเจ้าหนี้ก็จะต้องเรียกร้องให้หุ้นส่วนซึ่งออกจากห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นต้องเรียกร้องภายใน2ปีครับตรงนี้เป็นข้อต่างที่สำคัญเลยนะครับเรียกร้องได้ภายใน2ปีเท่านั้นครับถ้าเกินจากนี้ก็เรียกร้องไม่ได้แล้วครับมาดูการเลิกห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลครับ ตรงนี้นะครับก็นะครับบัญญัติไว้ในมาตรา 1069 ครับซึ่งก็จะคล้ายกับกรณีของการ เลิกห้างของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนนะครับแต่ว่าก็จะมีกรณีที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยตามมาตรา 1069 เองนะครับซึ่งนะเมื่อประกอบกับมา 1055 นะครับซึ่งเป็นเหตุในการเลิกห้างแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดเหตุดังต่อไปนี้ครับ1ครับ มีข้อตกลงกำหนดเหตุในการเลิกห้างหุ้นส่วนไว้นะครับ2ครับมีข้อตกลงกำหนดระยะเวลาในการเลิกห้างครับ3ครับกิจการที่ตามที่ได้ตกลงกันแล้วนั้นนะครับได้ทำแล้วเสร็จนะครับ4นะครับมีผู้เป็นหุ้นส่วนส่งคำบอกกล่าวเพื่อเลิกห้างนะครับตามมาตรา 1056 นะครับตรงนี้เป็นวิธีการนะครับตามมาตรา 1056 นะครับหรือนะฮะ กรณีที่ 5 นั่นก็คือนะครับหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งตายล้มละลายหรือตกเป็นผู้ไร้ความสามารถครับและอันสุดท้ายครับอันที่6นะฮะซึ่งกฎหมายได้เพิ่มมาในมาตรา 1069 นั่นก็คือ กรณีที่ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นล้มละลายครับดังนั้นกรณีนี้จะเป็นกรณีตามมาตรา 1069 ครับ นะครับมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับเมื่อเลิกกันแล้วนะฮะก็จะต้องมีการชำระบัญชีตามมาตรา 1061 ดังเดิมนะครับคือนะฮะก็ต้องมีการชำระสะสางหนี้สินนะครับเคลียร์หนี้คืนทุนและแบ่งปันผลกำไรกันครับ ก็สังเกตได้ว่าเหมือนกับกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนเลยนะครับเพิ่มมา1เรื่องคือห้างหุ้นส่วนนั้นล้มละลายนั่นเองครับ คราวนี้นะครับมาดูเรื่องของการควบห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนเข้าด้วยกันครับตรงนี้นะครับเราใช้เฉพาะสำหรับการควบห้างหุ้นส่วนที่มีสถานะเป็นนิติบุคคลด้วยกันนะครับห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนนะครับไม่สามารถใช้วิธีการควบห้างหุ้นส่วนตามที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ได้นะครับหลักเกณฑ์ในการควบห้างหุ้นส่วนนะครับนิติบุคคลเข้าด้วยกันนั้นนะครับก็เป็นไปตามมาตรา 1073 ถึง 1075 ครับ เริ่มด้วยนะครับอันดับแรกนะครับห้างหุ้นส่วนที่จะทำการควบกันนั้นนะครับจะต้องเป็นห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนด้วยกันนะครับอาจจะเป็นการควบกันระหว่างห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ได้นะครับได้แค่เหล่านี้นะฮะกรณีเหล่านี้เท่านั้นนะครับ2ครับบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนทั้ง2ที่จะควบเข้าหากันนั้นต้องยินยอมพร้อมใจกันทุกคนครับ3ครับต้องบอกกล่าวความประสงค์ในการควบห้างหุ้นส่วนนะครับต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดังนี้ครับ1นะครับโฆษณาหนังสือพิมพ์ในท้องที่ไม่น้อยกว่า2ครั้งครับ2ครับจะต้องแจ้งเจ้าหนี้ให้ทำการคัดค้านภายในกำหนด3เดือนนับแต่บอกกล่าวครับหากเจ้าหนี้เขาไม่คัดค้านกลับมานะครับก็ถือว่ายินยอมด้วยกับการควบห้างนะครับแต่ หากเป็นกรณีที่เจ้าหนี้เขาทำการคัดค้านนะครับก็ต้องคัดค้านมาภายในกำหนด3เดือนนั่นเองครับซึ่งห้างหุ้นส่วนที่จะทำการควบกันนั้นนะครับจะต้องดำเนินการใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่ทำการคัดค้านนั้นหรือให้หลักประกันแก่เจ้าหนี้นะครับ เพื่อให้ชัดเจนว่าไม่ต้องกลัวนะใช้หนี้แน่นอนถึงแม้ควบกันแล้วก็ตามนะครับและ5ครับจะต้องไปจดทะเบียนควบห้างกันตามมาตรา 1075 ครับซึ่งนะครับทั้งห้างใหม่ห้างเก่านะครับก็ต้องไปจดทะเบียนของตัวเองเพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยนะครับ 2ครับผลของการควบห้างหุ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับตามมาตรา 1076 นะครับก็กำหนดนะฮะให้ห้างหุ้นส่วนใหม่นั้นที่ควบกันแล้วเรียบร้อยนะครับได้ไปซึ่งบรรดาสิทธิหน้าที่และความรับผิดของห้างหุ้นส่วนนะครับเดิมทั้ง2อันที่ควบเข้าหากันนะครับทีนี้นะครับมีข้อสังเกตก็คือในเรื่องของสภาพบุคคลนะครับห้างเดิมสิ้นสุดลงนะครับรวมเป็นห้างใหม่ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ชื่อเดิมหรือใช้ชื่อใหม่นะครับจะเป็นวัตถุประสงค์เดิมหรือขอบวัตถุประสงค์ใหม่ก็ได้นะครับสามารถทำได้ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ต้องไปจดทะเบียนนะครับว่า ควบกันแล้วเป็นอย่างไรนะครับชื่อที่ใช้เป็นชื่อใหม่หรือชื่อเก่านะครับแล้ววัตถุประสงค์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ถ้าเปลี่ยนแปลงก็ต้องจดวัตถุประสงค์แก้ไขเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ สิทธิหน้าที่ทั้งหมดนะครับห้างหุ้นส่วนอันใหม่นั้นก็รับไปครับตรงนี้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าห้างเดิมนั้นไม่ถือว่าเลิกกันครับไม่ต้องจดทะเบียนเลิกและชำระบัญชีนะครับเพียงแต่ว่าห้างหุ้นส่วนเดิมนั้นไม่ต้องประกอบกิจการต่อไปแล้วนะครับเป็นห้างหุ้นส่วนใหม่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเลิกดังนั้นไม่ต้องจดทะเบียนเลิกครับ2ครับ ควบกันเฉพาะระหว่างห้างหุ้นส่วนกับห้างหุ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับจะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลควบกับห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ได้นะครับอันนี้สามารถใช้หลักการนี้ได้แต่ในกรณีของการควบกับบริษัทนั้นไม่รวมนะครับไม่ใช้ในกรณีนี้นะครับมีบทบัญญัตินะกำกับเอาไว้เป็นการเฉพาะอยู่แล้วในมาตรา 1238 ถึง 1243 ในเรื่องของการควบบริษัทครับ เรื่องต่อไปครับมาดูเรื่องของสิทธิของเจ้าหนี้ต่อผู้เป็นหุ้นส่วนครับตามมาตรา 1070 นะครับบัญญัติไว้ว่านะครับเมื่อใดห้างหุ้นส่วนซึ่งจดทะเบียนผิดนัดชำระหนี้เมื่อนั้นเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนชอบที่จะเรียกให้ชำระหนี้เอาแต่ผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งก็ได้ ข้อสังเกตตามมาตรา 1070 นะครับนั่นก็คือนะครับหนี้ที่จะเรียกร้องนะครับจะต้องเป็นหนี้ที่ถึงกำหนดแล้วเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามหลักการของหนี้นะฮะก็คือจะเรียกให้ชำระหนี้ได้หนี้ต้องถึงกำหนดชำระแล้วนะครับ2ครับเจ้าหนี้นะครับก็จะต้องเรียกจากห้างหุ้นส่วนนะครับเพราะเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผู้ทำสัญญากับนะฮะบุคคลภายนอกโดยตรงนะครับเพราะเป็นการทำสัญญาในนามของห้างหุ้นส่วนดังนั้นเจ้าหนี้โดยหลักการแล้วก็จะต้องไปเรียกเอาจากห้างหุ้นส่วนโดยตรงนะครับ แต่ถ้าผิดนัดแล้วไม่ชำระหนี้นะครับผิดนัดแล้วไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้สามารถเรียกไปจนถึงตัวผู้เป็นหุ้นส่วนได้เลยนะครับดังนั้นในกรณีนี้เงื่อนไขสำคัญที่บุคคลภายนอก จะเรียกจากตัวผู้เป็นหุ้นส่วนได้ต้องเป็นกรณีที่ผิดนัดชำระหนี้แล้วเท่านั้นนะครับถ้ายังไม่ผิดนัดนะครับแค่ถึงกำหนดชำระหนี้เฉยๆนะครับเจ้าหนี้จะต้องเรียกจากตัวห้างหุ้นส่วนนะครับเมื่อผิดนัดแล้วนะครับก็สามารถเรียกจากนะครับตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับหรือเรียกจากห้างหุ้นส่วนก็ได้นะครับคือเรียกพร้อมกันได้เลยนะฮะทั้งตัวห้างหุ้นส่วนและก็ตัวผู้เป็นหุ้นส่วนครับอย่าลืมต้องเป็นกรณีที่ผิดนัดชำระหนี้แล้ว นอกจากนี้ครับตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับถึงแม้ว่าถูกบุคคลภายนอกหรือเจ้าหนี้เนี่ยเรียกให้ตัวเองชำระหนี้นะครับตัวผู้เป็นหุ้นส่วนเองนั้นนะครับก็มีสิทธิบ่ายเบี่ยงไม่ชำระหนี้ก็ได้นะครับบ่ายเบี่ยงในที่นี้ก็คือเป็นการเกี่ยงให้คนอื่นนะฮะรับผิดชอบไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้กำหนดไว้ในมาตรา 1071 ครับว่าผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นสามารถบ่ายเบี่ยงได้ครับหากผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นสามารถนำสืบได้ว่าทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนนั้นยังคงมีพอที่จะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ได้นะครับไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับและนะครับ 2 การที่จะบังคับเอาจากห้างหุ้นส่วนนั้นไม่เป็นการยากครับดังนั้นก็ต้องประกอบทั้ง2กรณีนะครับนั่นก็คือห้างหุ้นส่วนยังคงมีทรัพย์สินเพียงพอและการบังคับจากห้างหุ้นส่วนนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับตรงนี้ก็เป็นสิทธิของผู้เป็นหุ้นส่วนสามารถบ่ายเบี่ยงให้ไปเรียกเอาจากตัวห้างหุ้นส่วนได้นะครับ มีข้อสังเกตนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะก็ต้องนำสืบให้ได้ทั้ง2กรณีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับว่าศาลจะตัดสินให้ไปเรียกเอาจากห้างหุ้นส่วนหรือว่าจะเรียกจากตัวผู้เป็นหุ้นส่วนเลยก็ได้นะครับ และกรณีนี้นะครับบ่ายเบี่ยงให้ไปเรียกเอาจากทรัพย์สินของห้างได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถบ่ายเบี่ยงให้ไปเรียกจากตัวผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆแทนตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะครับเรียกจากห้างไปเรียกจากห้างก่อนได้แต่บอกว่าเอาไปเรียกจากหุ้นส่วนคนนั้นก่อนกรณีเช่นนี้ทำไม่ได้นะครับเบี่ยงให้ไปเรียกจากห้างได้เท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูสิทธิของเจ้าหนี้ส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนบ้างนะครับไม่ใช่เจ้าหนี้ของห้างนะครับแต่เป็นเจ้าหนี้ส่วนตัวของตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นเองครับ กำหนดไว้นะครับว่านะครับถ้าห้างหุ้นส่วนซึ่งจดทะเบียนนะครับยังไม่ได้เลิกกันตราบใดนะครับเจ้าหนี้ของผู้เป็นหุ้นส่วนเฉพาะตัวย่อมใช้สิทธิ์ได้แต่เพียงในผลกำไรหรือเงินซึ่งห้างหุ้นส่วนค้างชำระแก่ผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นเท่านั้น ถ้าห้างหุ้นส่วนเลิกกันแล้วเจ้าหนี้ย่อมใช้สิทธิ์ได้ตลอดจนถึงหุ้นของผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นอันมีในสินทรัพย์ของห้างหุ้นส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อสังเกตนะฮะตามมาตรา 1072 นี้นะฮะมาดูนิดนึงนะครับว่า มีหลักการในการพิจารณาอย่างไรนะครับ ก็ต้องแยกพิจารณาก่อนว่า1นะฮะห้างหุ้นส่วนนั้นเลิกกันแล้วหรือยังนะครับกรณีที่ห้างหุ้นส่วนยังไม่เลิกครับเงินลงหุ้นนะครับทั้งหลายที่บรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนได้ลงไปนั้นนะครับมันจะเป็นทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนอยู่นะครับดังนั้นบรรดาเจ้าหนี้ส่วนตัวนะครับจะไปยุ่งกับเงินลงหุ้นของห้างหุ้นส่วนนั้นไม่ได้นะครับ พิจารณาง่ายๆอย่างนี้ครับ เราเอาเงินไปลงในห้างหุ้นส่วนแล้วเรียบร้อยเงินนั้นถือเป็นกรรมสิทธิ์ของห้างหุ้นส่วนครับดังนั้นเจ้าหนี้ส่วนตัวเรา จะไปบอกให้เราเอาหุ้นมาใช้หนี้ไม่ได้นะครับเพราะหุ้นนั้นยังคงเป็นของห้างหุ้นส่วนอยู่นะครับแต่เงินกำไรนะครับหรือเงินปันผลนะครับตรงนี้เนี่ยมันปันผลคืนมาให้เราแล้วนะครับดังนั้นนะครับในกรณีของเงินกำไรกับเงินค้างชำระให้กับหุ้นส่วนนะครับเงินใดๆที่ห้างหุ้นส่วนค้างชำระให้กับตัวผู้เป็นหุ้นส่วน เป็นของตัวผู้เป็นหุ้นส่วนครับเจ้าหนี้นั้นสามารถบังคับเอาได้ครับแต่เงินค่าลงหุ้นเป็นของห้างหุ้นส่วนบังคับไม่ได้ครับ กรณีที่2ครับเป็นกรณีที่ห้างหุ้นส่วนนั้นเลิกกันแล้วครับพอเลิกกันก็ต้องมีการชำระบัญชีและต้องมีการคืนทุนครับดังนั้นในส่วนของหุ้นตรงนี้นั้นมันจะต้องกลับคืนมายังตัวผู้เป็นหุ้นส่วนครับดังนั้นในกรณีเช่นนี้นะครับเมื่อห้างหุ้นส่วนเลิกกันเจ้าหนี้ส่วนตัวของตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับก็จะบังคับได้ทั้งกำไรนะครับที่เป็นส่วนแบ่งนะครับเงินค้างชำระต่างๆที่ค้างชำระให้กับตัวผู้เป็นหุ้นส่วนรวมไปถึงเงินค่าหุ้นที่อยู่ในห้างหุ้นส่วนซึ่งเลิกกันแล้วนั้นด้วยครับจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับนะ EP ที่ 8 นี้นะครับEP นี้นะเนื้อหาก็นะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็จบไปอย่างรวดเร็วนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรกันไปบ้างนะครับก็พูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับก็จะมีตั้งแต่รายการจดทะเบียนและผลของการจดทะเบียนครับที่จะมีสถานะเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วนะก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ต่างๆของบรรดาผู้เป็นหุ้นส่วนต่อบุคคลภายนอกนะครับที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นสามารถเรียกประโยชน์จากบุคคลภายนอกได้แม้ในกิจการที่ไม่ปรากฏชื่อของตนนะครับแต่ก็ต้องทำไปในนามของตัวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนั้นนะครับรวมไปถึงครับเราพูดถึงเรื่องของการเลิกห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับซึ่งก็ไม่ได้ค่อยแตกต่างจากเท่าไหร่กับกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญครับเพิ่มขึ้นมาเพียงหนึ่งเรื่องนั่นก็คือตัวห้างหุ้นส่วนนั้นล้มละลายครับและก็พูดถึงเรื่องของการควบห้างหุ้นส่วนนะครับจดทะเบียนนั้นเข้าด้วยกันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดไปนั่นก็คือสิทธิของบรรดาเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลครับแยกออกเป็น2เรื่องนั่นก็คือนะฮะสิทธิของเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนนะครับต่อตัวผู้เป็นหุ้นส่วนและสิทธิของเจ้าหนี้ส่วนตัวของตัวผู้เป็นหุ้นส่วนนั่นเองครับ จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP ที่ 8 ครับก็ถือว่าเป็นนะฮะ EP ที่จบในเรื่องของห้างหุ้นส่วนสามัญและห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลด้วยนะครับ EP ที่ 9 เรากลับมาเจอกันในห้างหุ้นส่วนจำกัดครับสำหรับ EP ที่ 8 นี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ